สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนนะคะเซียนใบ้นะคะเลขเด่นนะคะ ช่วงนี้ปิดเล็กน้อยจะเปิดเทอมเนาะเซียนพันตัดผมนะคะ เซียนให้แนวทางนะคะมาแล้วนะคะงวดนี้ กำลังใจคือเก่านะคะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะบ้านเซียน นะคะ ID Line นะคะแอดขึ้นติดหน้าจอไว้นะคะ คัดเด็ดๆนะคะ ชุดเน้นๆนะคะ แตกทุกวันแตกทุกงวดนะคะ ก็ ต่อนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของเซียนใบ้นะคะ งวดนี้นะคะก็ เซียนแก้มือนะคะเซียนใบ้นะคะ งวดนี้เซียนไหเด่นนะคะ เด่น2รองที่เลข8นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนกระลุดเนาะนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เป็น มีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรคำนวณหวย เนาะนะคะ ของเซียนนะคะหลุดนะ ถ้าเกิดเข้าตรงๆนะคะ ทั้ง3ตัว2ตัวเนาะนะคะ ของเซียนใบบ้านเขาเนาะนะคะ2428นะคะ วันนี้เส้นกำลังใจให้เราเด้อนะคะวันนี้2นะคะมันมักเลข2 3ตัว624 2ตัวบน นะคะแนวทางนะคะลาวก็ เข้าไปนะคะ ID Line นะคะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะที่แอดมินโชว์ไว้หน้าจอนะคะ ปังๆนะคะ เข้าทุก เน้นชุด4ตัวนะคะชุด4ตัว ไปกลับนะคะตัวนี้ไปกลับ0220เสี้ยนให้ไปกลับ2ตัวนะคะและ4884นะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็6226นะคะ นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ลาวพัฒนาของเซียนนะคะมาชนกัน เนาะนะคะแล้วก็กลุ่มของเซียนใหม่นะคะกลุ่มของเซียนใหม่นะคะปังเข้าทุกงวดนะคะ เข้าบ้านเซียนใหม่ค่ะ เน้นไปกลับแค่สองคู่นะคะ นะคะก็พิจารณานะคะเด่น2รองทีเลข8นะคะ2428นะคะแล้วก็8086 3ตัวบนนะคะ624 622 480 2ตัวบน26 62ไปกลับนะคะ4884 04และ00นะคะมา00ชนได้งวดนี้ วันนี้ของเซียนชนกันที่0นะคะหน่วย0แล้วก็4620นะคะ0646 2040นี่แอดก็มักเลย เอาส่วนตัวนะคะชอบ0มัก20นะคะเพื่อนผู้ชมนะคะก็พิจารณา